สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้พบกับ <laughs> สวัสดีพี่หมอนอิงครับ
บอสสุคนเด้
สวัสดีฮะ มาไปน้ำกันเตี๋ย
บ่ไป
โอ้ย สวัสดีครับ
ไม่ได้ดอก
อันนี้บรรยากาศนะครับ จะไปรำถวาย
ยังว่าเอ้า
ครับ ส่วนผู้ถือหางนี่คือหลาก
ความเห็นมันหลากเลย
ว่าเป็นหยังมันบ่
เป็นยังค่ะ
อื่นกัน
ว่าจะบ่ล่ม
แม่แก้มก็คือลากไปเลย
พี่ออนยังคิดอยู่ว่าไปฉีดโบท็อกซ์อ่ะ พี่อยากฉีดจะ200ยู100ยูน่าจะบ่อยู่กับพี่ พี่น่าอ้วน
บ่ อยากไปฉีด อยากไป พี่อยากไปฉีดพร้อมพี่ ว่าอยากไปคนเดียว
ปรับ 0% ขึ้นไหมแม่
ว่าไงก็เป็นดูห่วย จะได้โปรอะไรเขาจะลดให้พิเศษ
ระวังเหยียบหมวกด้วยนะเหยียบหมวก
ว้าย
เหยียบหมวก
<laughs>
เออ หมวกเนี่ยเสด็จพี่
อย่ามา
เออ พี่ออน พี่ออนต้องสู้ด้วยนี่
โอ้ย มันน่าสูงเท่าละ ได้บ่นี่
มันต้อง ขอโทษครับ โทษครับ สวัสดีครับ
กำลังเดินมาบริเวณงานนะครับ เพื่อจะมาไปร่วมนะครับ นะครับ ก็ไปรับศีล
ครับ บรรยากาศ
จากพระอาจารย์นะครับ จากหลวงปู่โชตินะครับ มีแต่
สวัสดีครับ
สาวสวยนะครับ พกมาบนใบหน้ามีแต่เปื้อนรอยยิ้มนะครับ รอยยิ้มยังมีอยู่นะครับ สำหรับทีมนักแสดงนะครับ
โอ้ย
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ตายแล้ว ค่ะ ค่ะ ก่อน
อ่ะ ขอเชิญนะครับ อ้าว ลองเป่า ลองเป่าเสียงดังๆ ป๊าดทีนี้ ป๊าดที โอ้ย สุดยอด ขออะไรได้ก็ได้ดังใจนะครับ
ครับผม นี่เราถึงลานแล้ว ป๊าด ตำบักหุ่ง แม่สวัสดีครับ ป๊าด ตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บใช่ไหม กลับมาสิมาเอาเด้อครับ
จากอบตสำโรง
สวัสดีครับ
ช่วยกันยกเก้าอี้มา แล้วก็เก้าอี้สีขาวด้วยเนาะ นิมนต์พระไปนั่งใส่อีก เดี๋ยวก็เด้อขออนุญาตนั่งเป็นประธานอย่าปาก
ลานเวทีแล้วนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่ช่วยยก
เอาขึ้นเองครับ
เก้าอี้หลุยในห้อง
ขึ้นไปนั่งนั่น
ในศาลาการประเรียนมาให้ด้วย ได้ยินบ่เจ้าหน้าที่วัดที่สมบูรณ์ ไปใส่เบิด ตอนนี้หมอลำเข้ามาแล้ว เบิ่งสิเบิ่งตำรา วันนี้ผู้ใดแต่งตัวสวยผู้นั้นสิถือเลขสาธุ
ฝากใครไว้เนาะอุ้ยอันนี้ถุงใส่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ถุงมันใส่ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ใส่ได้
พี่ขอฝากหน่อยได้ไหมคะขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับ เขายืนด้วยมองได้
จะมาสลับกันบ่
ขอไมค์ด้วยนะครับสี่ตัวไมค์สองตัวนะครับผมให้อาจารย์นักดนตรี มีขานะบอ
บรรยากาศนะครับ
ครับตอนนี้นะครับ
อาเจอไหนค่ะ
น้องอุ๋งอิงนะครับ น้องหมอนอิง
เจ้าเสือในเรื่องพญานาค